ต้าเนี่ยมันเป็นนักเรียนปริญญาตรี
ครับ
คณะรัฐศาสตร์
ใช่ครับ
ที่มหาวิทยาลัย
อุบลราชธานีครับ
แล้วก็ต้าเนี่ยมันมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
เราก็เลยบอกว่าไปอเมริกาก็ดีนะครับเพราะมันเป็นประเทศประชาธิปไตยแล้วก็มีระบบการปกครองที่มันแตกต่างกับประเทศไทยอะไรแบบเนี้ย
ว้ายตายแล้วเธอประเทศเราก็ประชาธิปไตยเธอไปพูดอย่างนี้บ้ามันมีนักวิชาการที่ศึกษาเรื่อง
ใช่
วงจรชีวิตของมด
หรอ
ในเกาะบอร์เนียว <laughs> ฉันศึกษาเรื่องวงจรชีวิตของปรสิต ในเมืองไทย หนึ่งทำไมถึงการมาเป็นนักเขียน
อืม
สองเธอเขียนเรื่องอะไร แล้วสามฉันได้ข่าวมาว่านี่มันเป็นเล่มที่สองแล้วนะเธอมีเล่มหนึ่งแล้วหรอเธอผู้หญิง3คนน้อง3คนถ้าเธอมาหาฉันอีกครั้งหน้า แล้วเธอใส่ชุดนิสิตนักศึกษามาอีกฉันไล่เธอกลับหอ
อยู่นี่นะผมตกใจเพราะว่าน้องบอกว่าน้ำกินได้นะ กินได้เหรอ ฉันต้องกินจากที่ไหนเปิดจากอ่างคราวหน้าถ้าเราอยากให้อันนี้ก้าวไกลจริงๆก็เลือกให้มันถล่มทลายด้วยจ้า
ถล่มทลาย เขาใช้คำว่า
แรงสไลด์
แลนสไลด์ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ PAVIN Channel นะฮะอยู่ที่เกียวโตวันนี้อากาศเริ่มค่อนข้างดีละนะฮะฝนเนี่ยเริ่มน้อยลงเริ่มอุ่นขึ้นอุ่นขึ้นมันต้องเป็นช่วงนี้นะเพราะถ้าเกิดเลยจากนี้ไปเนี่ยก็ร้อนปี๊ดละนะฮะก็เลยวันนี้เนี่ยได้มีโอกาสได้มาเดินริมแม่น้ำคาโมกาวะนี่ก็ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่ผมพาเพื่อนๆมาดูแม่น้ำคาโมกาวะของญี่ปุ่นแต่วันนี้เนี่ยก็มีแขกรับเชิญเช่นเคยนะฮะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่เกียวโตประมาณ2อาทิตย์เองในโครงการแลกเปลี่ยนแต่เอาล่ะก่อนที่จะคุยรายละเอียดมากกว่านี้ขอเชิญน้องเข้ามาเลยครับมาดี
สวัสดีครับ
อ่ะแนะนำตัวหน่อย
ชื่อต้านะครับพงศธรครับ
โอเคต้าพงศธรขอเรียกต้าแล้วกัน
ครับ
ต้าเนี่ยมันเป็นนักเรียนปริญญาตรี
ครับ
คณะรัฐศาสตร์
ใช่ครับ
ที่มหาวิทยาลัย
อุบลราชธานีครับ
แล้วก็ต้าเนี่ยมันมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนของศูนย์ผมคือต้ามันเป็นคนที่น่าสนใจมากนะถึงเอามาพูดเพราะว่านอกจากมันเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนแล้วเนี่ยคือต้ามันยังเขียนหนังสือนู่นนี่นั่นแต่ว่าค่อยๆคุยทีละเรื่องแล้วเดินไปก่อนปะอ่ะเดี๋ยวก่อนต้ามาอยู่ญี่ปุ่นได้
ครับ ครับ โอเค
ตอนนี้นานแค่ไหนละ
อ๋อประมาณ20 วันแล้วครับ
โอเค20วัน
โอเค
สั้นๆก็คือว่าทางศูนย์ผมเนี่ยนะคือศูนย์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา
อืม ครับ
ของมหาวิทยาลัยเกียวโตเนี่ยนะฮะได้มีการลงนามใน MOU ร่วมกับคณะของเธอเลยแหละ
ใช่ครับ
คือคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแล้วก็ยังมี MOU กับมหาลัยโดยตรงด้วย
อ่า
คือมีทั้ง2อันน่ะคือมีทั้งคณะ
ครับ
แล้วก็มีทั้งมหาลัยและในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเนื่องจาก MOU อันนี้มันเลยเปิดโอกาสให้คณะรัฐศาสตร์เนี่ยส่งนักศึกษาเนี่ยมาแลกเปลี่ยนนะฮะแต่ก็มีอยู่สั้นๆประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็เป็นในระดับของปริญญาตรีแบบต้านี่แหละนะฮะเพื่อที่จะมาใช้ชีวิตในต่างประเทศหนึ่ง
ใช่ ก็ ใช่
มาดูสิ่งแวดล้อมของการวิจัย
ครับ
2แล้วก็เผลอๆถ้าเกิดใครสามารถที่ทำงานวิจัยได้ตามโปรเจกต์ที่ตัวเองมีอยู่
ใช่
3มาพบเพื่อนใหม่
ใช่ครับ
นู่นนี่นั่นแล้วก็สี่อันนึงคือมาทำความรู้จักเมืองเกียวโต
ใช่
ปีนี้เนี่ยจากคณะเธอมากี่คน
ปีนี้มา2 คนครับ
ต้าเป็นหนึ่งในนั้นนะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วกระบวนการมันเป็นยังไงงั้นให้ต้าเล่าเลยกันเอาแบบจากวันแรกเลยนะที่ต้าตัดสินใจว่าต้าอยากจะมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
ครับ ครับ
เริ่มยังไง
เริ่มแรกครับผมเห็นประชาสัมพันธ์ที่มันอยู่ในเพจคณะแต่ว่าจริงๆก่อนสมัครอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะต้องได้ขนาดนั้นแบบจะต้องเสียใจแบบร้องไห้ถ้าไม่ได้
โอเค อ่า ลองดู
ใช่ผมรู้สึกว่าลองดูไม่เสียหายยังไงมันไม่ได้เสียค่าสมัครนะใช่ครับคราวนี้ผมก็เลยลองสมัครดูยื่นใบสมัครแต่เกือบยื่นไม่ทัน
ได้ก็ได้ ถูกต้องไม่ เออ
ใช่แต่ยังดีหน่อยที่มันยื่นทันวันสุดท้ายพอดี
ดวงคนมันจะได้ก็ได้ป่าวะ
คราวนี้มันก็มีการสอบข้อเขียนก่อน เพื่อดูว่าทักษะภาษาอังกฤษเรามันจะพอเอาชีวิตรอดได้ไหม
สอบข้อเขียนเป็นแบบไหน
เกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตนะครับแบบเวลาคุณจะไปนั่นไปนี่คุณจะติดต่อสื่อสารธุระหรือว่าติดต่อเรื่องการเดินทางอะไรแบบเนี้ย
แต่ทั้งหมดนี้เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ ใช่ใช่หลังจากนั้นก็ประกาศผลแล้วประกาศผลก็มีรอบสอบสัมภาษณ์ ก็คือเราจะไปนำเสนอโปรเจกต์ว่าเราจะทำอะไรบ้าง
เมื่อตอนที่ออกไปต่างประเทศ
ใช่ครับ ผมก็เลยนำเสนอโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจกับท้องถิ่นไป
เศรษฐกิจพอเพียงป่ะ
โอ้ย เป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์กับท้องถิ่น
โอเค
ครับแบบเป็นบทบาทของท้องถิ่นในการผลักดันเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างเงี้ย ผมก็เลยไปนำเสนอแล้วเขาก็ถามว่าอยากไปประเทศไหนบ้างตอนแรกเขาไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นญี่ปุ่น
ฉันนึกว่ามันเป็นทุนที่ไปญี่ปุ่นเลย
ครับ
ไม่แต่นี่มันทุนเปิดกว้าง
ใช่
แล้วก็ยังไม่ได้เจาะจงประเทศแล้วถามว่าต้าอยากไปประเทศไหนคำตอบคือ
ใช่ครับ ใช่ ตอนแรกอ่ะผมบอกว่าผมอยากมาญี่ปุ่นนี่แหละแล้วเขาก็ถามต่อว่าถ้าผมไม่ได้มาญี่ปุ่นอ่ะผมอยากไปประเทศไหนผมก็เลยแบบตอบไปไม่รู้ว่ามันเกินงบหรือเปล่านะไอ้คนเราก็ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศ เราก็เลยบอกว่าไปอเมริกาก็ดีนะครับเพราะมันเป็นประเทศประชาธิปไตยแล้วก็มีระบบการปกครองที่มันแตกต่างกับประเทศไทยอะไรแบบนี้
ว้ายตายแล้วเธอประเทศเราก็ประชาธิปไตยเธอไปพูดอย่างนี้บ้า
อ๋อประชาธิปไตยกี่โมง <laughs> แล้วเขาก็ถามประมาณว่าถ้าคุณมาตรงเนี้ยคุณสามารถให้อะไรกับคณะได้บ้างวิจัยหรือว่าคุณจะทำเสร็จไหมวิจัยที่คุณมาผมก็ตอบว่านอกจากทำวิจัยที่ผมอยากทำแล้วเนี่ยผมก็สามารถที่จะไป โฆษณาต่อให้ได้นะว่าผมมาผมทำอะไรบ้าง แล้วก็แนวทางให้น้องๆมาอะไรแบบเนี้ยครับ
เป็นการปูทางให้เพื่อที่จะบอก
ใช่ใช่
อย่าเรียกว่าเป็นโฆษณาเลยเพราะเดี๋ยวมันจะดูเหมือนกับว่าเรา <laughs> เรียกว่าไปปุ๊บจะกลับสามารถกลับมาแบ่งปันประสบการณ์
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ดีกว่านะฮะอ่ะถึงจุดนั้นปุ๊บสอบจบปุ๊บ รอผลในที่สุดอีกนานไหมกว่าจะประกาศผล
ไม่นานนะครับ
และตอนประกาศผลเนี่ยเขาบอกเลยไหมว่าเธอได้แล้วแล้วบอกประเทศเลย
ยังไม่บอกครับประมาณว่าก็ต้องรอนิดนึงแต่ว่าพี่เจ้าหน้าที่ที่อยู่นั่นนะบอกว่ามีโอกาสที่จะได้มาญี่ปุ่นสูงซึ่งมันก็จริงๆเหมือนที่อาจารย์บอกไปก็คือมันมี MOU ตรงนี้ใช่
โอเคพูดจริงนะต้ามันกลายมาเป็นธรรมเนียมแล้วนะ
ครับ
ธรรมเนียมตรงที่ว่าเกือบจะทุกปีเลยผมกลายมาเป็นเรียกว่า contact point
ครับ
นะฮะของการส่งนักเรียนจากม อุบลเนี่ยมานะฮะปีนี้เยอะเป็นพิเศษนะเธอมากับเพื่อนเธอ2คนแล้วยังมีอีกกลุ่มหนึ่งก่อนนั้นนี่3คน
อ่า ครับ อืม
เพราะฉะนั้นปีนี้ผมรับนักเรียนจากมหาวิทยาลัยอุบลเนี่ยถึง5คนหน้าที่ผมคือว่าผมก็เป็นคนคอยให้ความช่วยเหลือเมื่อเด็กต้องการความช่วยเหลือเท่านั้นแหละนะฮะเมื่อรู้ปุ๊บเล่าต่อมีเวลาเตรียมตัวมากน้อยแค่ไหนอีกคำถามหนึ่งคือแล้วญี่ปุ่นทางฝ่ายนี้เนี่ยช่วยเหลืออะไรบ้างก่อนที่เราจะปิดคลิปตรงนี้
ครับ ครับ คือเวลาเตรียมตัวเนี่ยเราก็เตรียมตัวประมาณครึ่งเดือนนะครับอาจารย์แล้วทางเนี้ยเขาก็ มีจดหมายเชิญให้เรามาเนาะแล้วก็ให้เกี่ยวกับพวกอินเทอร์เน็ตพวกห้องสมุด
เออ
ในการค้นคว้าหาข้อมูลเพราะเราก็มาทำวิจัยอย่างเงี้ยครับ
เออเออ
แล้วก็มีผู้ประสานงานที่คอยให้คำแนะนำในการเดินทางอะไรพวกนี้แล้วก็มีอาจารย์ให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตด้วยครับ
โอเคก็นั่นก็หมายถึงว่าทางฝ่ายญี่ปุ่นก็จะออกจดหมายเชิญ
อ่าใช่ครับ
อยู่ต้องเอาจดหมายเชิญไปขอวีซ่าที่สถานทูตญี่ปุ่นใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยวต้องบอกนิดนึงว่าทุนอันนี้เนี่ยที่ต้าได้มาเนี่ยมันเป็นทุนที่มาจากทางมหาลัยอุบลราชธานีอย่างเดียว
อ่าใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ ของคณะรัฐศาสตร์ครับ
ของคณะรัฐศาสตร์นะฮะคือหมายความว่าทางฝ่ายผมเนี่ยเป็นคนผู้รับก็ใช่แต่เราเนี่ยไม่ได้ให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน
ใช่ ครับ อืม
อันนี้บอกตรงๆก่อนมันคือทั้งหมดนี้มันแล้วแต่โปรเจกต์อะโปรเจกต์นี้มันเป็นเงินที่มาจากอุบลอย่างเดียวนะฮะของเราให้ความช่วยเหลือเรียกว่าภาษาอังกฤษคือเรา
อ่าใช่ครับ
facilitate อย่างอื่นเช่นเมื่ออยู่มาปุ๊บเนี่ยนะฮะเราให้ความช่วยเหลือเรื่องการจอง
อ่าจองที่พักครับอ่าใช่
โรงแรมจองที่พักให้นะฮะในเรื่องเกี่ยวกับการให้ access ของ you ในการมามหาลัยได้ใช้ห้องสมุดได้ใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็ดูแลของ
อืม
you แล้วก็ you อาจจะไปนั่งฟังงานสัมมนา
อ่าใช่ครับ
รวมถึงคลาสเนี่ยแต่ละก่อนที่จะปิดตอนนี้มีอะไรจะพูดไหมเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับความช่วยเหลือของทางฝั่งญี่ปุ่นนอกเหนือจากนี้
อ๋อล่าสุดไม่เชิงช่วยเหลือก็คืออาจารย์พูดเรื่องคลาสไปแล้วก็คือมันจะมี meeting รอบนึงที่แนะนำนักวิชาการจากหลายๆประเทศที่เข้ามา
ว้ายเธอ ฉันไม่ได้ไปนะ ฉันควรจะต้องไป
<laughs> คือมันจะมีนักวิชาการจากหลายประเทศเนาะคือ มันไม่ได้มีแค่สายสังคมศาสตร์รัฐศาสตร์มันมีอาจารย์ที่มาจากพวกสายเกษตรอย่างเงี้ย
Yes ถูกต้อง สายอื่น ถูกต้องถูกต้องสาย
ผมแบบอ้าวอ๋อผมนึกว่ามันจะมีแค่สายมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์แต่ว่าพอคุยจริงๆอาจารย์ที่มาจากบังคลาเทศก็คือ
เธอ
มาจากเกษตรศาสตร์
ตอนที่ฉันเข้ามาครั้งแรกฉันก็งงนะฉันว่าศูนย์เนี่ยมันจะเป็นศูนย์การเมืองเดี๋ยวเธอ
ครับ ใช่ใช่
มันมีนักวิชาการที่ศึกษาเรื่อง วงจรชีวิตของมด
หรอ
ในเกาะบอร์เนียว <laughs> ฉันศึกษาเรื่องวงจรชีวิตของปรสิต ในเมืองไทย
เอ้า
คือที่นี่มันไม่ใช่แค่สาย
ครับ
รัฐศาสตร์สังคมศาสตร์อย่างเดียวนะมันยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีววิทยาด้วยนะเอาจริงแล้วเรื่องเกี่ยวกับเกษตรศาสตร์อะไรพวกนี้ด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวตอน2เรากลับมาคือจริงแล้วสาเหตุที่อยากคุยกับต้านี่นะฮะคือไม่ใช่แค่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการมาเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนหรอกแต่ว่าเพิ่งไปค้นพบว่าต้ามันเป็นนักเขียนด้วยแล้วเนี่ยขนาดมันมาญี่ปุ่นได้แค่20วันนะมันเขียนญี่ปุ่นเรื่องญี่ปุ่น <laughs> อยากรู้นะมันเอาเวลาไหนไปเขียนแล้วเขียนเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
เดี๋ยวตอน2กลับมาคุยกัน
โอเคครับ
โอเค เอาเรากลับมาละเธอเชื่อไหมว่าวันนี้เนี่ยฉันใส่เสื้อนี้มาทำงานนะมีคนถามว่าเอ๊ะนี่เธอไปตัดอ้อยมาเหรอ <laughs> มาเดินไปคุยไปกับคนตัดอ้อยกันละกัน
โอเค
เพิ่งไปตามเพจของต้าแล้วเพิ่งเห็นว่าต้ามันมีงานเขียนออกมาด้วยแล้วงานเขียนที่แบบช็อกไปเลยนะคือชื่อเรื่อง เลิศมาก จากอุบลถึง
ถึงเกียวโตครับผม
เกียวโตเฮ้ยอีฮานี่มันพูดเรื่องเมืองเรานี่ว่าอะไรแบบเนี้ยเอาล่ะอันนี้แหละเป็นจุดที่สนใจอยากคุยกับต้ามากไหนต้าลองเล่ามาหน่อยสิว่าหนึ่งทำไมถึงการมาเป็นนักเขียน
อืม
สองเธอเขียนเรื่องอะไรแล้วสามฉันได้ข่าวมาว่านี่มันเป็นเล่มที่สองแล้วนะเธอมีเล่มหนึ่งแล้วเหรอ
ครับ คือความจริงมันไม่เชิงเป็นหนังสือครับมันเป็นบล็อกของสำนักพิมพ์แล้วคราวเนี้ย ผมก็อยากเขียนเนาะปกติอะผมชอบอ่านงานวิชาการงานเขียนวิชาการแล้วก็พยายามลองเขียนงานวิชาการบ้างแต่ว่าผมก็อยากลองเปลี่ยนมาเป็นงานที่มันไม่ใช่วิชาการจ๋าขนาดนั้นอยากเป็นแบบเขียนจิปาถะมันเป็นงานจิปาถะครับที่อาจารย์พูดสอง EP ที่ผ่านมาผมก็เลย
อ่า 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 เออ เออ
ลองเขียนดู
คือเอาประสบการณ์ของการมาอยู่เกียวโตมาเขียนแบ่งกันแบ่งปันกันอ่ะเราไปทีละ
ใช่ ครับ
step เล่มแรกเนี่ยออกมาเมื่อไหร่และเขียนเรื่องอะไร
งานเขียนออกมาประมาณ 3-4 วันหลังจากที่ผมมาอยู่นี่ จริง
เธอฉันก็มองหน้าเธอฉันช็อกเธอมาต่างประเทศ3 วันแล้วเธอเขียนเรื่องเกียวโตได้อันนี้ฉันช็อกเรื่องแรกเลยเขียนเรื่องอะไร
สภาพทั่วไปของที่นี่ก็คือพวกหลังจากที่ลงเครื่องบินมาเราเจออะไร การขนส่งพวกอาหารการกินอะไรพวกเนี้ย
อ่า ส่วนเรื่องกับการปรับตัวป่ะ
ใช่ใช่
ส่วนหนึ่ง
ก็คือ
ใช่ไหม
ตอนแรกอ่ะผม หลังจากลงเครื่องบินมาตอนแรกคิดว่าจะไม่หนาวแต่คือมีความย้อนแย้งตอนอยู่ไทยเนี่ยคิดว่าจะหนาวมากแต่ว่าพอขึ้นเครื่องบินไม่ใส่เสื้อแขนยาวคิดว่าจะหนาวไม่ได้หนาวขนาดนั้น
อ่า เออเดี๋ยวก่อนนั่นคือเมื่อเดือนที่แล้วเอง
อ่าใช่ครับ
ซึ่งเรากำลังพูดถึงเดือนพฤษภาคมแน่นอนนี่เป็นการเดินทางมาญี่ปุ่นครั้งแรกของต้า
พฤษภาคม อืม
แต่ว่าเป็นการเดินทางครั้งแรกไหมออกต่างประเทศ
ใช่ครับ
เออเธอ innocent
ไป มากสุดคือชายแดนลาวกัมพูชา <chuckles> เพราะว่ามาจากอุบล
ในหนังสือเล่มแรกเนี่ยมันมีอะไรอีกนอกเรื่องจากการที่มาถึงญี่ปุ่นแล้วต้องปรับตัว
มันก็มีความจิกกัดด้วยครับงานเขียนมันจะมีความจิกกัดแต่เป็นจิกกัดแบบภาษาสวยๆที่มีบก.ปรับแก้ให้นิดหน่อยอะไรก็จิกกัดมหาลัยบางแห่งในประเทศไทยนะครับ <laughs> ที่นี่นักศึกษาไม่ถูกบังคับใส่ชุดนักศึกษา
เออ เย็บอ่ะ อ่า โอเคยกอย่างเช่น
<laughs> คือผมอ่ะไม่อินกับอีพวก ranking อะไรพวกนี้
อ่า
เพราะว่าอีพวก ranking อ่ะมันมีวิธีวัดบางมหาลัยอ่ะชอบเอาไปโปรโมทว่า ranking ตัวเองดีแต่ไปดูวิธีวัดอะไรวัดความ active ของเว็บไซต์อย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นมหาลัยภูมิภาค
เออเออ
ติดอันดับภูมิใจมากนักศึกษาแชร์เยอะมากแล้วก็พยายามชูว่าตัวเองเป็นมหาลัยชั้นนำ
เออ
ของภูมิภาค
แต่เพียงแต่วัดจากการใช้โซเชียลมีเดียไม่ได้วัดคุณภาพของการสอน
ใช่ แล้วเขาคือเขาไม่ได้โฟกัสที่วิธีวิจัย
เธอที่เธอพูดเรื่องชุดนิสิตนักศึกษามาเนี่ยคือมีนักศึกษา2เซตใช่ไหมนี่คือต้านเป็นเซตที่ 2
อ่า ครับ
เซตแรกที่มาหาฉันเนี่ยวันที่เขามารายงานตัวกับฉันเนี่ย3คนเป็นผู้หญิงหมดเลยต้าฉันตกใจมากเลยใส่ชุดนิสิตอุบล
อืม
มาหาฉันที่ออฟฟิศฉันบอกว่าเธอนี่เธอมาอยู่เมืองนอกเธอทำไมจะต้องใส่ชุดนักศึกษานิสิตเขาตอบแบบซื่อๆมากเลย อาจารย์คะก็เนี่ย หนูพวกหนูก็ไม่อยากใส่หรอกค่ะแต่ทางมหาลัยเนี่ยที่เป็นคนอนุมัติให้หนูมาเขาบอกว่าจะไปเยือนประเทศอื่นประเทศที่ให้ดูความดูแลเราเราจะต้องมีความสุภาพ
อืม
เราต้องให้แสดงความนับถือให้เกียรติเขาเพราะฉะนั้นในการไปมหาลัยเกียวโตทุกครั้ง พวกเธอจะต้องใส่ชุดนักศึกษาไป หนูก็เลยต้องใส่ค่ะ <laughs> บอกฉันบอกว่าหนึ่งเธอควรได้รับรางวัลนักเรียนดีเด่นเพราะอะไรรู้มะเพราะถ้าไม่ใส่ก็ไม่มีใครรู้
อืม
ถูกป่ะแต่คราวนี้เนี่ยขนาดที่รู้ว่าใส่หรือไม่ใส่ไม่มีใครรู้แล้วยังใส่
ใช่
เธอต้องเอารางวัลนักเรียนดีเด่นไปนะฮะประการที่สองฉันบอกว่า
อ่า
เธอผู้หญิง3คนน้อง3คนถ้าเธอมาหาฉันอีกครั้งหน้า แล้วเธอใส่ชุดนิสิตนักศึกษามาอีกฉันไล่เธอกลับหอ <laughs> ไม่ต้องใส่มาอีกแล้วเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ไม่ใส่นะ มีอะไรอีกไหมเล่มหนึ่งก่อนที่ย้ายไปเล่มสองตาเดินมานิดหนึ่งอ่ะเล่มสองคือ
เอาไอ้เรื่องสองก็ดีครับคือ เย็บไว้นิดนึงให้ไปตามอ่าน
<laughs> อย่าบอกหมดอย่าบอกหมด
<laughs> ความจริงลืม
เล่มสองเพิ่งออกมาเมื่อไหร่
<laughs> ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ฉันก็เพิ่งเห็นใน Facebook ของเธอนะ
ครับมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ10 กว่าวัน
อ่ะกลายเป็นเล่มสองละ
ผมอะชอบกินเบียร์ <laughs> แล้วก็เขียนเรื่องการขายเหล้าขายเบียร์
ของที่นี่
ใช่ครับเพราะว่าประเทศไทยอ่ะเนี่ยกาดประเทศไทยอีกแล้วชังชาติ
อีกแล้ว มัน
ชังชาติอีกแล้ว
คุณตมที่เมืองไทยคะจำหน้า
<laughs> การเปิดปิดการขายเหล้าเบียร์
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ที่ไทยอ่ะจะมีชั่วโมงเปิดปิดเวลาที่เราอยากกินเบียร์ดึกๆเนี่ยไปกินไม่ได้นะเพราะว่าร้านมันจะปิด
นี่เธอ อันนี้เป็นความรู้ใหม่นะคือเนื่องจากฉันไม่ได้กลับไทยนานมากอันนี้ถามแบบโง่ๆเลยสมมติว่ามันเลยเวลาไปแล้วเนี่ยแล้วเราไปซื้อในเซเว่นได้ไหม
ไม่ได้ล็อก มีกุญแจคลองล็อกด้วยบางที
No
ใช่
นี่
<laughs> นั่นแหละ
เราอยู่ในประเทศแบบคอมมิวนิสต์สมัยก่อนเลยนะเธอ
คือถ้าจะซื้อได้จริงๆก็เป็นร้านชำที่แบบแอบขายอ่ะ
เข้าใจไม่หรอกเราเข้าใจว่าเมืองนอกเนี่ยเมืองนอกมันก็ไม่ใช่ขายเสรีขนาดนั้นแต่ว่าเมืองนอกเนี่ยเขามีเวลาปิดเปิดคือเมืองนอกหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเธอสามารถพิสูจด้วยมีการมี
ครับใช่ใช่ ครับ อ่า อืม
ID
อืม
ว่าเธออายุเกิน
อ่าใช่ใช่
อันนี้เขาขายไม่ได้ว่าเขาจะเปิดให้ขายทุกคนใช่แต่ไอการที่เมืองไทยแบบใส่ตู้ล็อกเนี่ยเรารู้สึกมัน
อ่าใช่ใช่ใช่
เยอะไปนิดนึง
อืม ผมคิดว่า มันไม่เคารพวิจารณญาณคนเท่าไหร่
ของใช่ของผู้บริโภค
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะต่อ
เออผมก็เลยเขียนเรื่องนี้แหละแล้วก็จิกกัดว่าเออประเทศไทยไม่ใช่รัฐศาสนาอย่างเงี้ย คุณอ้างศีลธรรมอ้าง ศาสนานั่นนี่ความดีงาม
เอาไม่ใช่รัฐศาสนาเหรอ
เออแล้วก็พวกน้ำประปาดื่มได้
อ่า
คือผมตกใจที่บ้านผมอ่ะผมอยู่ต่างจังหวัดแล้วมันจะมีบางบ้านที่ใช้น้ำประปาบางบ้านไม่ใช้
โอเค
แล้วน้ำประปาบางที่เปิดออกมายังเป็น
อ่าอ่า
สีชาไทย
สีคุณ
มาอยู่นี่น่ะผมตกใจเพราะว่าน้องบอกว่าน้ำกินได้นะ
อ่า
กินได้เหรอต้องกินจากที่ไหนเปิดจากอ่างตรงนั้น
เออ เออ
อ่างล้างหน้าอ่างล้างจานอะไรแบบเนี้ยมันก็กินได้
ใช่ใช่ใช่
หรออะไรวะเนี่ย
แต่อะไรมันคือข้อความที่ซ่อนอยู่ในนั้น คือประเด็นที่ถามเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราไม่ได้บอกหรอกว่าต้ามัน
อืม
naive ตรงที่ว่าคือจริงๆแล้วเรื่องน้ำประปากินได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมานานแล้วล่ะก็ไม่ใช่แค่ประเทศญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมมันพื้นในประเทศตะวันตกทั้งหมดเนี่ยน้ำประปามันกินได้หมด
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเรื่องที่ต้าเจอเนี่ยเป็นเรื่องที่โอ้ว้าวมันไม่ใช่
ใช่ใช่
แต่อะไรมันคือ message ที่ you ต้องการจะพูด
แล้วทำไมประเทศไทยทำไม่ได้วะ <chuckles> เออ
เธอจะถามงี้นะมันก็เป็นปัญหาโลกแตกมันก็มีอีกหลายอย่างที่เมืองไทยทำไม่ได้ป่ะ <laughs> ถูกไหม
เห็นไหม <laughs> คืออีแค่น้ำกินที่
ยังทำไม่ได้
ทุกคนกินน้ำยังทำไม่ได้
ยกอย่างที่เช่นยกอย่างแบบขำๆเลยนะที่เมืองไทยไม่คือประเทศอื่นมีการค้าประเวณีประเทศไทยไม่มี
ไม่มี
เพราะฉะนั้นเธอจะไปเอาอะไรมากกับน้ำประปา ที่มันไม่มีก็ไม่มีสิก็ขนาดการค้าประเวณีประเทศอื่นมีเรายังไม่มีเลยอันนี้
ประเทศศีลธรรมดีแต่ไม่มีน้ำกินนะ
ประเทศ คือ point ของต้ามันก็คือว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นการบริการสังคม
อืมอืมใช่ใช่
แล้วมันเป็นการบริการสังคมที่แบบ basic มาก
ใช่ใช่
คือมันเป็นปัจจัยสี่
ใช่ครับ
แต่ทำไม่ได้
คือไม่ได้คาดหวังให้คุณต้องเอาน้ำแร่มาให้ผมกินนะอยู่ไทยอ่ะ
เข้าใจได้เข้าใจได้
ขอแค่ น้ำอาบได้กินได้ก็โอเคแล้ว
ขอ refer เรื่องนี้นิดนึงนะในบทสนทนานี้เนี่ยเผอิญว่ามันมีคลิปหนึ่งที่เพิ่งออกไปนะฮะที่ผมคุยกับเบลเนี่ยไปอยู่อเมริกาเบลอาชีพเขาไฮโซมากคือเป็นวิศวกรการบิน
ครับ อืม อืม ครับ
เขาไม่เข้าใจว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นแหล่งผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia แต่ทำไมเราผลิตรถยนต์ของเราเองไม่ได้
นั่นสิ
มันคือเป็นบทสนทนาเดียวกัน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเราไม่พูดเลยว่ารถยนต์มันควรจะเป็น basic อย่างนั้น
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่เป็นฐานการผลิตรถยนต์
อืม
มันอีกเรื่องหนึ่งอะเราเป็นฐานการผลิตของเราเองด้วยแล้วทำไมเราถึงผลิตเองไม่ได้อ้าวเราคนนี้อาจจะด่าเราอยู่นะบอกว่า มันอาจต้องคิดเรื่องเกี่ยวกับความคุ้มไม่คุ้มใช่ไหมบางทีการเป็นฐานการผลิตแล้วได้เงินเข้ามาจากการเป็นฐานผลิตอาจจะคุ้มละไม่จำเป็นจะต้องทำขายรถยนต์เผื่อขายแล้วเจ๊งอาจจะไม่คุ้มโอเคอันนี้อาจจะเถียงกันต่อได้แต่เราคิดว่าพื้นฐานของบทสนทนาอันนี้เนี่ยคือบางทีเนี่ยเทคโนโลยีบางอย่าง
อืม
ที่มันเป็นเทคโนโลยีที่มัน basic มาก
อืม
ที่รัฐเนี่ยสามารถที่จะลงทุนกับมันได้อย่างเช่นการผลิตน้ำ
อืม ผลิตน้ำใช่
ประปาอย่างเงี้ยก็ยังไม่ทำ
เอาคือผมเขียนพาดพิงไปอย่างหนึ่งก็คือคุณธนาธรที่เขาพยายามผลักดันน้ำประปาดื่มได้ตำบลอาจสามารถ
เธอจะเอาอะไรกับพรรคก้าวไกลโอ๊ยตายละเธอฉันเหนื่อยมากเธออยู่พรรคอะไรกันเนี่ยโอ๊ยตาย
<chuckles> อ่า งง
หยุดคือหมายถึงธนาธรพูดว่า
เออ
เราควรจะมีการ
นะ
คิดถึงเรื่องนี้
ใช่ครับแล้วมันก็คือมันมีพื้นที่ที่มันผลักดันเป็นเชิงพื้นที่ที่มันทำได้และเป็นโมเดลให้ที่อื่นๆทำ
เข้าใจได้
อืมแล้วก็มันสอดคล้องกับความสนใจของผมก็คือเรื่องท้องถิ่นด้วยคราวเนี้ย
โอเค
แล้วคราวเนี้ยเขาผลักดันให้ท้องถิ่นเป็นคนทำ
เย็บดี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 
มันก็ เออเนาะถ้าเราจะทำจริงอ่ะท้องถิ่นเรามีศักยภาพแต่ว่าเขามีเงินมีอำนาจหรือเปล่าอีกเรื่อง
อันนี้ขอฝากไว้เลยนะ
อืม
อาจารย์ที่ปรึกษาของเธอเนี่ยต้องภูมิใจตัวเธอมากนะที่สามารถลิงก์เรื่องเกี่ยวกับงานวิจัยของเธอท้องถิ่นต้าเธอก็มาสังเกตมา observe เรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นของที่นี่แล้วก็ไปตั้งคำถามเราคิดว่าการเป็นศึกษาสิ่งที่สำคัญพอๆการหาคำตอบเนี่ยคือการตั้งคำถาม
ครับไปได้ อืมใช่ครับเพราะว่าก่อนที่เราจะหาคำตอบเราก็ต้องคำถามก่อน
ใช่ไหมฮะ มันต้องมีคำถามอยู่ในหัวก่อน
<chuckles>
มีอะไรอีกไหมในเรื่องเล่มสองที่คิดว่าเธออยากจะพูดถึงมันอีก
แล้วก็การคิดถึงอาหารไทย
โอ้เธออันนี้ฉันแบบ
คือผมอยู่มาไม่นานเนาะยังไม่ถึงเดือนอะแต่ว่ามันคิดถึงอาหารไทยนะอาจารย์
เธอคิดถึงลาบก้อย
ถูกเมื่อคืนผมก้อยดิบไป หนึ่งยก
เธอ
กินคนเดียวด้วยนะ
แล้วเธอไม่โปรดอาหารญี่ปุ่นเหรอ
คืออาหารที่นี่มันอร่อยถ้าคนไม่กินเผ็ด
อ้าวเข้าใจ
คนชอบกินออกหวานๆนัวๆเค็มๆอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าเท่าที่กินนะก็คือเจอแต่หวานกับเค็มที่เป็นส่วนใหญ่
อ่า อืมอืม
แต่ให้เผ็ดๆแบบส้มตำของไทยที่แบบใส่พริก
อืมเข้าใจละ
เต็มครกเนี้ยก็ไม่มี
ภาษาฝรั่งอาจจะเรียกว่ามัน bland นะภาษาอาหารญี่ปุ่นแต่เอาล่ะเราคิดว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยเธอฉันขอเธอเปลี่ยนวิธีคิดอย่างนี้
ครับ
อาหารมันอาจจะน่าเบื่อแต่เมื่อพูดถึงคุณภาพ
อืมอืมใช่ใช่
ของอาหารแล้วที่เนี่ยคือผมเราคิดว่าญี่ปุ่นมันยัง top อยู่มากๆเพราะญี่ปุ่นเนี่ยเราแค่จะไม่เจออะไรไม่เจอร้านไหนเลยที่ขายของห่วยอ่ะ
อืม ใช่โอ้ผมได้ประเด็นไปเขียน
เข้าใจไหมฮะ
EP 3แล้ว
เรื่องนี้
ใช่
เออเอาละเอาละนะงั้นเราอยู่ตรงนี้ก่อนงั้นเดี๋ยวรอให้นางไปเขียน
<laughs>
EP 3แล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่เดี๋ยวตอนสุดท้ายจะมาคุยกันว่ากลับไปแล้วเนี่ยจะทำอะไรเพราะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเธอก็กลับแล้ว
ครับ ครับ
แล้วคิดว่าอยากจะใช้ประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยไปทำอะไรบ้างเมื่อกลับไปแล้วดีไหม
อืมอืมครับดีครับ
โอเคเดี๋ยวกลับมาคุยกัน
โอเค
แต่อย่างนึงที่เราต้อง appreciate นะคือความเขียว ของญี่ปุ่นเนี่
ใช่ใช่ครับ
ยเขียวมากอ่ะเรามาถึงออฟฟิศละเดี๋ยวเราจะคุยตอนสุดท้ายอยากคุยสั้นๆ2เรื่องตาเรื่องแรกคือเดี๋ยวอีก10วันเธอจะกลับละ
ครับ ใช่
มาถึงตอนนี้ความคาดหวังเป็นยังไงแล้วกลับไปแล้วเนี่ยคิดว่าจะเอาประสบการณ์ตรงนี้ทั้งประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการทำวิจัยการเรียนด้วยเอาไปใช้อย่างไรบ้างและอยากให้พูดคุยตอนจบนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับ มุมมองทางการเมืองอ่ะเอาอันแรกก่อน
เออเดี๋ยวนะอาจารย์เริ่มใหม่ได้ไหม
อ่ะเอาใหม่
<laughs> อาจารย์ถามที่แล้วคำถามผมลืม
ได้ไหมไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไปตามคาดหวังอย่างเดียวคืออากาศ คิดว่ามันจะหนาวกว่านี้
ก็เรียกว่าเป็น the best time นะของเกียวโตก่อนหน้านี้อาจจะหนาวไป
อืม
จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันจะร้อนปีดเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะช่วงที่มันค่อนข้าง perfect
แต่หน้าไม่เท่าเราไทย
เธอจะเอาโลกมนุษย์ไปเทียบกับนรกได้ยังไง แล้วกันนะเดี๋ยวอย่างนี้อ่ะต่อเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เธอได้มาจากการวิจัยอ่ะ
อืม คือผมคิดว่าผมอยากเอาไปนำเสนอแบบ หรือว่าในชั้นเรียนอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะเอาไปนำเสนอได้ว่าท้องถิ่นของญี่ปุ่นเนี่ยเขามีส่วนยังไงในการผลักดันเศรษฐกิจสร้างสรรค์บ้าง
โอเค
คือสิ่งที่ผมเห็นอย่างหนึ่งเนาะแต่ว่ายังไม่ได้ค้นข้อมูลก็คือรถโดยสารประจำทางมีคนบอกว่าท้องถิ่นที่นี่เป็นคนจัดหาให้
เออ อืม
ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ยังไงก็คือเวลาที่คุณจะไปเที่ยวนั่นนี่เนี่ยคุณสามารถใช้บริการรถบัส230เยนเอง
จริง
จริงแล้วมันก็ถูกมากแล้วมันไปส่งสถานที่ท่องเที่ยวทุกที่เลยก็คือมันเชื่อมต่อกันอย่างในอุบลเนี่ย
จริง อืม ใช่
ไม่ค่อยจะเชื่อมต่อนะครับผมเดินทางเข้าไปในเมืองจากบ้านผมเนี่ยผมไปกลับเกือบ400
ใช่พอมันไม่เชื่อมต่อเนี่ยหรือเรียกว่าถ้ามันไม่มีระบบบูรณาการมันทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ย
ครับ
cost มันสูงขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะแต่ก็จริงๆก็อีกอะมันก็สำคัญสำหรับทุกคนแหละแต่ว่าในประเทศมันพัฒนาแล้วอะ
ใช่ใช่
เธอส่วนใหญ่มันเป็นบูรณาการหมดแล้วรวมไปถึงเรือด้วยอังกฤษมันรวมถึงเรือด้วยนะเอาล่ะโอเคการเมืองมองการเมืองไงนี่เป็นเด็กรัฐศาสตร์นะเนี่ย
มี อืม
พูดต้องพูดได้นะ
ผมคิดว่ามันอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตย
เราไปงี้ดีกว่า
แต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะเข้าสู่ประชาธิปไตยจริงไหม
กี่โมง
กี่โมงนั่นแหละ <chuckles>
อ้าวนี่เรายังไม่ได้อยู่ในกระบวนการประชาธิปไตยเหรออ้าวก็เราก็มีการเลือกตั้งนะ อ้าวเราก็มีรัฐบาลที่มันมาจากการเลือกตั้งนะแล้วก็มีรัฐสภานะไม่มีการยึดอำนาจดิตอนนี้ทำไมถึงพูดไม่มีประชาธิปไตยเนี่ยฉันงง
อืม ผมคิดว่าเลือกตั้งไปเรื่อยๆมันก็ดีนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีการแก้ไขปัญหาอย่างอื่น
ไม่ใช่แค่เลือกแค่เลือกแล้วไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเลย
ไปด้วย ใช่ใช่ แต่ว่ามันอาจจะทำได้มากหรือน้อยเงื่อนไขทางการเมืองบางอย่าง ผมก็พูดไม่ได้ <chuckles>
เข้าใจในนะคนรุ่นใหม่ อยากเห็นอะไรในเมืองไทย
ผมอยากเห็นมากๆก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่มันแก้ไขได้จริงๆ ที่ไม่ใช่แบบทุกหมวดเขาเรียกว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับแต่เว้นหมวดหนึ่งหมวดสอง
ไม่ได้ขึ้น
ทั้งฉบับแบบใด
ใช่ถูกต้องในเมื่อเราจะพูดถึงเรื่องการปฏิรูปใช่นี่ไปเราควรต้องไปให้สุดนะ
<chuckles> ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะอยู่จะเว้นอันนู้นเว้นอันนี้แล้วในสุดแล้วมันได้แก้ปัญหาหรือเปล่าล่ะ
ใช่ อาจจะพยายามดันไปให้สุดก่อนแล้ว ถ้ามันได้ก็ดีแต่ดีกว่าเราตัดตั้งแต่เริ่มอะ
อ่ะโอเคโอเค
บอกว่าไม่ตั้งแต่เริ่มแบบเนี้ยมัน
โอเค
เหมือนไม่ได้อันเนี้ย
นี่เธอเป็นสมาชิกพรรคไหนเนี่ยเธอพูดออกมาได้มาฉันให้เธอพูด on air เลย
ผมเลือกก้าวไกลนะแต่ชอบมีคนบอกผมว่าผมอยู่เพื่อไทยมากกว่าก้าวไกล <chuckles> เขาบอก <laughs> ล่าสุดผมก็ทำบทความวิชาการเรื่องพรรคเพื่อไทย
เอานะเอานะคือจะพูดยังไงนะก็เหมือนกับบ้านพี่เมืองน้องพี่เสียดายน้องเอาก้าวไกลแต่ก็ยังรักเพื่อไทยอะไรแบบเนี้ย
ใช่ ผมก็รักสิ่งที่เขาเคยทำ
ถ้าเป็นผมจะตอบงี้ว่า อดีตเป็นเรื่องดีควรจดจำแต่ไม่ควรเอามาเป็นตัวขัดขวาง
อืมอืมอืม
การที่จะเดินไปสู่อนาคต
อืม
ถ้าอดีตมันไม่ตอบโจทย์แล้ว
แล้วคราวหน้าถ้าเราอยากให้อันนี้ก้าวไกลจริงๆก็เลือกให้มันถล่มทลายด้วยจ้า
ถล่มทลาย เขาใช้คำว่า
แรงสไลด์ <laughs>
แลนสไลด์ เอาเป็นว่าเราจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะคุยกับต้าซึ่งก็เป็นเด็กรุ่นใหม่คือมันไม่ใช่เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มันมาจากใจกลางอำนาจทางด้านการเมืองเพราะเผอิญว่านี้คลาสวันนี้ที่สอนเนี่ยไปสอนเรื่องนี้พอดีเรื่องเกี่ยวกับcenter
อืม
of power เรื่องเกี่ยวกับ periphery อะไรพวกนี้จะบอกว่าต้ามันก็มาจาก
อุบล
มาจากอุบลแล้ว
ชายแดนครับ
จะก็จะว่าชายแดนก็ได้ซึ่งมันมองเรื่องเกี่ยวกับการเมืองที่มันต่างไปจากคนที่
อืม
อยู่ที่กรุงเทพเอาง่ายๆว่าการที่มาใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ไป2
ใช่ใช่
episode ละใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็มีความคิดทางด้านการเมืองที่ใหม่
ใช่
มาจากประสบการณ์ใหม่ๆเลย
ที่ผมพูดไปอ่ะมันเป็นแค่บางส่วนของงานเขียนแต่ไม่ได้พูดหมดมันมีบางหัวข้อที่ผม ไม่ได้พูดอาจจะตั้งใจไม่ได้พูดหรืออาจจะลืม
หรือพูดไม่ได้
<chuckles> นั่นแหละแล้วสามารถไปติดตามอ่านได้
ใช่ฉันลืมนี่ก็เลยขอโฆษณาถ้าไงเนี่ยขอฝากนักเขียนรุ่นใหม่
เออ <chuckles> <chuckles>
ด้วยนะฝากติดตามงานเขียนของต้านิดนึงนะฮะนี่เธอปีไหนละ
เออปีสี่แล้วครับ
โอเคก็ขอให้จบแล้วก็อยากได้ทำงานอะไรเนี่ยตามหวังนะฮะแล้วก็อยากให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะตามการเดินทางที่จะมีขึ้นในชีวิตอีกต่อไปเอาล่ะคิดว่าครั้งนี้คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายจะเจอกันเดี๋ยวเจอกันอีก
ครับ
นะฮะแล้วก็กลับมาเกียวโตยินดีต้อนรับ
ครับ
งั้นเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนจากมหาวิทยาลัยเกียวโตวันนี้นะฮะข้างหลังดูมันเวิ้งว้างไงไม่รู้ <laughs> แต่เราอยู่เกียวโตจริงๆบ๊ายบายครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ มีคนถามว่า เอ๊ะ นี่เธอไปตัดอ้อยมาเหรอ <laughs> นี่มันดูถูกชีวิตคนตัดอ้อยเหรอ ถูกป่ะอีกอย่างด่ายคนที่มันกัดฉันเหลือเกินที่ตัดอ้อยได้ยังไง
อืม
ที่ตัดบนหัวมึงเหรอ
พวกหลังจากที่ลงเครื่องบินมาเราเจออะไร การขนส่ง ขนส่งใช่แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกน้ำประปาดื่มได้ คือผมตกใจที่บ้านผมอ่ะผมอยู่บ้านนอกเนาะแล้วคราวเนี้ย บ้านนอกได้ไหม PC ไหม
ต่างจังหวัดอะ
อ่า <laughs> ผมอยู่ต่างจังหวัดแล้ว
เก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างเต็มที่ แล้วก็กลับไปเอา
ผมต้องทำเหมือนอยู่ไทยไหม แบบเนี้ยนักเรียนไทยต้อง
ต้องทั้งเรียนอะไรต้องกราบไปกับพื้น
ทำเหรอ
อีนี่ฉันควรจะกันซีเรียสนะฮะก็แล้วขอให้นี่เธอปีไหนละ
เออปีสี่
ย่านที่เรียกว่าเป็นอิชิโจจินะฮะของเกียวโตคือทางด้านเหนือของเกียวโต และถนนเส้นนี้เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่าเป็นราเมง street
เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนเขาจะ strict หน่อยว่า คุณจะมาเรียนภาษาญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยคุณต้องแบบมีหลักฐานว่าคุณพยายามมาก่อน
เคยเรียนมาก่อน มันจะแบบภาษาญี่ปุ่นจะมีเอะอ่ะนึกออกว่า
อืมอืม
มัน ก็มีเอะ
อ่า
เอ๊ะ
การแบบได้เราไม่มีพื้นฐานเลยเราได้ระดับต้นเนี่ยมันจะใช้เวลาเยอะเกินในการเรียนเพราะว่าญี่ปุ่นค่อย2 ปี
ที่เธอด่ากระทบใช่ไหมเนี่ย การที่คนมาเรียนภาษาญี่ปุ่นมันมีหลายเหตุผล
อืมอืม อ๋อจริง
แต่อย่างเสือเนี่ยคือวางแผนไว้เลยว่าเพื่อเป็นการนำไปสู่การเรียนต่อ
อืม อืม
ปริญญาโท
ปริญญาโทครับใช่ครับ
ที่ประเทศญี่ปุ่น
ปกติเราดูในซีรีส์ญี่ปุ่นหรือว่าในการ์ตูนหรืออะไรก็ตามอะมันจะมีฉากที่แบบพระเอกนางเอกเนาะพระเอกปั่นจักรยานนางเอกซ้อนท้าย
นี่หนัง AV ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่
นี่เสือมันทะลึ่งโอ้ยตายแล้ว
ใครใครอันนั้นมันขี่คนละแบบมันขี่จักรยานละ
อีผี
<laughs> พอมาอยู่นี่จริงๆนะซ้อนไม่ได้ ห้ามซ้อนผิดกฎหมาย
เธอวันนั้นฉันเนี่ยเสือกจะข้ามถนนโดยที่ไม่ใช่ทางม้าลายหรือไม่ใช่ตอนไอ้รถติดไฟแดงแล้วฉันโผล่จักรยานไปแล้วนิดนึงอ่ะแล้วฉันเห็นรถตำรวจมาพอดีฉันเลยกลับเชี่ยรถตำรวจตามมาเลยตามมาสั่งสอนฉันไม่รอดตามมาสั่งสอน
อ๋อ อืมอืม อืมอืม ไม่รอด